มาเด้อพี่น้อง มาม่าเด้อ มื้อนี้บ่ได้ออกข้างนอก ก็เลยซื้อมาม่ามาต้มกินเลย มาม่าเด้อพี่น้อง ฮ้อนๆ มาม่า มาม่า หิว หิวแต่เช้าเลย ตอนนี้ประมาณ 4 โมงเช้าแล้ว อากาศหนาวแบบนี้น่าซดน้ำอุ่นๆ ฮ้อนๆ อากาศหนาวเด้อพี่น้อง ชุมแพเฮานี่ 13 องศา หนาวคัก สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพ้อกับบ่าวเกิบเด้อพี่น้อง กินมาม่าคือเก่ามื้อนี้ ฮ้อนๆ อากาศหนาวแฮง เมื่อวานนี่ 12 องศา มื้อนี้ 13 แต่เมื่อวานหนาวกว่าอีก มื้อนี้ก็หนาวคือเก่าแหละ แต่ 13 องศา มาม่าเนาะ ควันออกเลย มา หิว ควันออกจาก หนาว มาเด้อพี่น้อง ต้มมาม่ากิน แซ่บๆ อากาศมันหนาวต้องอาบกลางเว็น ตอนเย็นนี่อาบบ่ได้เลย หนาว ขี้คร้านอาบ ลมแฮงเลย ลมแฮงอีหลี หนาว หนาว เบิดเกลี้ยง เหลือแต่น้ำ บ่ได้ซดน้ำ อากาศก็หนาว หนาว หนาว เมื่อวานนี้ 13 องศา บ่แม่น 12 องศาพุ้นน่ะ มื้อนี้อีก 13 องศา ตื่นมาแต่เช้าไปส่งดอกไม้ให้ลูกน้องไปขายพุ้น โอ้ ตอนเช้าหนาวคักอีหลี ใส่เสื้อตั้งสามสี่ตัวพุ้นแหละ เพื่อสิอุ่น โอเคพี่น้อง แล้วก็ขอสิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย เดี๋ยวก็สิต้มต่อมาม่าให้น้องสาวอีก น้องสาวยังบ่ทันกินข้าว ต้มมาม่าอีก ให้น้องสาว บ๊ายบาย กินเสร็จแล้ว เรียบร้อย ไป กินเลย